สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคนมื้อนี้แม่ตู้ก็สิหัวหยองแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้เลิกงานดอกเพียงแต่ว่า นั่งอยู่ ค่ะหมึกสิเป็นแบบนี้นะคะ บัดนี้เฮาก็บ่ได้ตรวจเบิ่งน่ะเนาะ เบื่อมากเลยเนี่ยยังไม่ได้พูดอะไรผิดเลยเนี่ย เดี๋ยวจะต้องลงก่อนเดี๋ยวที่นี่เพิ่นให้ตัวนี้มาน่ะพี่น้องเพิ่นให้ตัวนี้มาแล้วแบบเข้มแบบเข้มแบบโคตรพ่อโคตรแม่เข้มนึกออกไหม แล้ววันนี้แม่ตู้ก็เอามากินเบิ่งอ่ะผู้ใดมีวิธีการนะคะอันนี้คือมันเข้มมากเลยอ่ะเข้มเหมือนกับว่าที่เฮาเอาไปปิ้งที่เขาห้อยตามรถเข็นรถเข็นที่ห้อยเป็น ตัวละ10 บาทตัวละ20นู่นนี่นั่นใช่ไหมคุณนั่นหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะเนี่ยคุณนั่นแม่ตู้ออเดอร์ปลาหมึกมากก็ว่ามัน จริงๆสั่งตัวนี้มาแล้วคนขับมันไปแล้วอันนี้คืออันที่เหลืออยู่นะคะ ปลาหมึกจากปลาหมึกนะคุณนั่นแล้วข้าวเนี่ยเพิ่นสั่งปลาหมึกกระดองเพิ่นเอาปลาหมึกกระดองมาให้แม่ตู้นะแล้วแบบเข้มแบบ เข้มแบบก็พ่อคุณแม่เค็มอ่ะเนี่ยแม่ตู้เรามาเอามากินอ่ะนะ เดี๋ยวแม่ตู้สิเอาให้เบิ่งเนาะว่า แช่ไว้แล้วมันบ่เป็นตาไงคุณนั่นเห็นไหมคุณนั่น เป็นแบบนี้ไหม มีวิธีการบ่คะคุณนั่นแนะนำแม่ตู้เนี่ย มันเข้มแห้งนะเข้มแบบคือจังที่เฮาเอาไปปิ้งที่เพิ่นห้อยนำรถแหม วันนี้ก็ ทำไมเธอถึงไม่บอกคะนะทำไมเธอถึงไม่บอกคนขับสิบอกได้แล้วมันไปแล้วนะ นี่จ้ะมันจะเป็นช่วงนี้ล่ะแม่ตู้ก็เลยสิ <laughs> บ่กินหัวปอดมันดอก เพราะว่าปกติกินตัวนี้นะคุณนั่นปกติกินตัวนี้นะ เนี่ย ตัวนี้ปกติกินตัวนี้มันสิบ่เข้มแห้งแหมคุณนั่น ลวกน้ำออกบ่เดี๋ยวสิลองเบิ่งเด้อค่ะลวกน้ำออกยำอันนี้คือว่าตัวนี้มันบ่เข้มเด้คุณนั่น เนาะแล้วอีกตัวเมื่อกี้เนี่ยมันคือหมึกกระดองอ่ะคือหมึกกระดองบ้านแถวบ้านเฮาแถวบางแสนอ่ะเดี๋ยวสิลองลวกน้ำเบิ่งแล้วยำบ่เนี่ยขนาดเอาไปผัดแล้วนะโอ้โหมันเค็มอ่ะเค็มแบบตัวนี้บ่เข้มเลยไง วิธีการก็คือลวกน้ำมันบ่เดี๋ยวลองดูบิ๊กโบ99สวัสดีค่ะบิ๊กโบบอกว่าสวัสดีพี่นันนะคะเนี่ยบิ๊กโบแม่ตู้ออเดอร์มาปลาหมึกอ่ะสั่งไอ้นี่มาไงอันนี้สุดท้ายละแล้วคราวนี้มัน ไอ้คนขับรถอ่ะคนขับรถมันไปแล้วเนี่ยมันเอา ตัวนี้มาให้แม่ตู้อ่ะ ก็เค็มอ่ะมากเลยพอดีคุณนันบอกว่าลองน้ำร้อนแล้วยำดูเดี๋ยวจะลองดูเนาะ ไม่อยากจะทิ้งอ่ะเสียดายเนี่ยแช่ไปเต็มกระมังอยู่น่ะเบื้องตัวนี้ เสียอารมณ์มากเลย ส่งให้เขาแมนสงสัยเขาเกลือมาโอ้คุณโอสวัสดีค่ะสงสัยเพิ่นสิใส่เกลือหมึกกระดองอารมณ์นี่แหม่คุณนั่นที่เพิ่นเอาห้อยตามรถเข็นบ้านเฮาที่เพิ่นตัวละ10 บาทตัวละ20 บาทอ่ะเบิ่งส่งแหมเนี่ย เดี๋ยวอัน เนี่ยแม่ตู้กำลังไอ้มื้อนี้บ่ว่าสิเลาะท่านลงคลิปเด้อพี่น้องแม่ตู้เฮ็ดบักพร้าวแก้วจ้ะ อาทิตย์อีก 3-4 มื้อพุ่นล่ะเพราะว่า หัวแต่เฮ็ดมื้อนี้เนาะบักพร้าวแก้วแม่ตู้เนี่ย ใส่สีอ่อนๆ ป้า โทรมาแล้วไม่พูดไม่รู้จะโทรมาทำไม นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ตู้สิลงให้เบิ่งเด้อสิมาโซเลเรื่องปลาหมึก มาเด้อทุกคน มาเด้อทุกคนนะครับ อันนี้แม่ตู้เฮ็ดเป็นแปรๆเนาะ มันกินง่ายดี เพราะว่าบักพร้าวแก้วแม่ตู้สิบ่เฮ็ดแบบน้ำตาลเปอะมากเลยนะเฮ็ดธรรมดาน่ะเฮ็ดธรรมดาแล้วข้าวนี้มันจะกินง่ายนะ กินง่ายเพราะว่าบักพร้าวลางเจ้านี่เฮ็ดแบบใส่น้ำตาลเยอะเกินไปแล้วมันเป็นเกล็ดน้ำตาลเยอะ โซเลเรื่องปลาหมึกไปแล้วเนาะคุณนันไทยบอกว่าให้เอาลวกน้ำใช่ไหม ลวกน้ำเดี๋ยวจะลองเบิ่งเนาะคุณนันเฮาสิบ่ได้เอาทิ้งเนาะเสียดายเนาะ สวัสดีค่ะคุณนันไทย หลังจากนั้นก็เป็นน้องบิ๊กโบนะคะ น้องบิ๊กโบก็มีหนังแล้วเนาะน้องบิ๊กโบทักทายคุณนัน ส่งใส่เขาแมนแมนส่งใส่เขาใส่เกลือมาเนาะคุณโอสวัสดีค่ะบิ๊กโบคนสวยสวัสดีค่ะจากคุณนันนะคะ สวัสดีค่ะคุณนันสวัสดีค่ะคุณบิ๊กโบ ทักทายกันนะคะ คุณปามี่ปามี่สวัสดีค่ะแม่ตู้มาคุณปามี่แม่ตู้ก็ไปจับมือแล้ว โอ้ยกินทุกคนมาเด้อมาเด้อเนี่ยมาเด้อทุกคนมากินไอ้บักพร้าว แก้วนะแม่ตู้ เฮ็ดสีหวานหวานสีพาสเทลบอกเอิญนะวางไงอะ ว่าจะใส่สีน้ำเงินไปหรอกกัน <laughs> มันสิโผดไปนะ พี่สิทธิ์สวัสดีค่ะ เสียงยายเชอ สวัสดีค่ะ คุณปามี่มะพร้าวแก้วแมนค่ะ คุณนั่นเฮ็ดมะพร้าวแก้วนะคะ โซเลเรื่องมะพร้าวแก้วโซเลเรื่องปลาหมึกมาเฮ็ดมะพร้าวแก้วมะพร้าวแก้วเฮ็ดมื้อเช้านี่ค่ะเฮ็ดมื้อเช้านี่ ใส่กระทะทองเหลืองเฮ็ด อันนี้เฮ็ดเป็นคือจากน้ำตาลงบนะคะ คุณปามี่คุณโอเลี่ยมทองสวัสดีค่ะแม่ตู่จะคุยประโดดนะคะ เจ๊กุ้ง <laughs> เจ๊กุ้งสวัสดีค่ะโอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่ง <laughs> เจ๊กุ้งมา ได้ยินเสียงยายเชอไหมเจ๊กุ้ง <laughs> ยายเชอกำลังเปิดไว้ให้แกกับบ้านป้าเพน คุณนันไทยเจ๊กุ้งคนสวยสวัสดีค่ะใช่เจ๊กุ้งเนี่ยสวยแล้วก็เป็นคนใจดีพร้อมเนาะเป็นคนใจดีแล้วก็ ถ้าเป็นมิตรน่ะ เราเข้าไปนี่เราสัมผัสได้เลยว่าเจ๊กุ้งเนี่ยเป็นคนที่เป็นมิตรมากเลย แล้วเวลาเธออ่าน เสียงฟังง่าย คุณอลิสลาสวัสดีค่ะแม่ตู้สวัสดีค่ะ คุณปูบ้านดอนสวัสดีค่ะ คุณปูอันแม่ตู้เอาไปเติมให้เด้อบ้านใหม่ที่เปิดนะจ๊ะแม่ตู้ไปตามให้แล้ว หูกันเนาะ <laughs> หูกันหูกัน คุณโอทักทายคุณอลิสลานะคะ คุณบิ๊กโบคนสวย สวัสดีค่ะ ทักทายกันทุกคนนะ ขอบคุณค่ะพี่สิทธิ์ขอบคุณค่ะแม่พี่สิทธิ์นี่คือหวานใจเจ้าเก่า ขอบคุณนะพี่สิทธิ์ที่มาหาพี่นะ คือรู้จักแกมานานมากแล้วพี่สิทธิ์น่ะ รู้จักกันมานานมากคือ เป็นคนที่แบบ ติดต่อมาตลอดไม่ได้ติดต่อไม่ใช่ติดต่อส่วนตัวนะเห็นในคลิปเห็นในคลิปดูกันทุกคลิปเลยพี่สิทธิ์เนี่ยหวานใจเจ้าเก่ามากเลยอะ พี่สิทธิ์มาเด้อทุกคนทุกคนชวนทุกคนนะคะไม่ได้ชวนพี่สิทธิ์ชวนอลิสลาชวนทุกคนมาเด้อมากินน้ำกัน ไอ้ใช่คลิปมะเขือเทศนะพี่สิทธิ์มะเขือเทศคือพี่ก็ไม่นึกว่ามันจะไปขนาดนี้ตอนนี้ 35,000 มันจะค่อยๆไปแล้วพี่ยูเขาส่งหลังบ้านมาบอกว่า seem to be your คลิปนะประมาณคลิปนี้บอกว่า seem to be คลิปเนี้ย 38% มันขึ้นไปนะ38ป้าเดือนสวัสดีค่ะโอ้ยมื้อนี้มีแต่คนสวยๆลอยๆมาท่านในตัว <laughs> เดี๋ยวมาพูดอีกรอบนึงว่าป้าเดือนป้าเดือนเป็นพวกทุกคนคุณแชร์ครัวสวัสดีค่ะเนี่ยแม่ตู้สั่งอันนี้เข้ามาอันนี้อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วมันไม่เค็ม แต่อันเนี้ยเขาส่งมาให้ผิดเอาหมึกกระดองมาให้อ่ะอันนี้น่าจะเรียกหมึกกระดองนะถ้าจำไม่ผิดน่ะแล้วมันเค็มมากเลยอ่ะวันนี้ผัดให้ลูกค้าก็ชิมก่อนกินไม่ได้เลยอ่ะแม่ตู้กับบ่อันบ่เข้าใจเนาะ ถึงจะไปเฮ็ดแนวกินเพราะว่าปกติใส่ตาตัวนี้เนาะใส่ตาหมึกอันตัวนี้นะที่มันบ่มีขับรถพวกนั้นเนาะคนขับรถไปแล้วนะก็เลยต้องเอาไว้ เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณด้วยค่ะคำแนะนำ <laughs> แม่ตู้ love love ขอบคุณค่ะขอบคุณคำแนะนำนะคะที่คุณนันไทยบอกว่าเอาลวกน้ำร้อนแล้วจะเอามายำเดี๋ยวจะลองดูพรุ่งนี้เพราะว่าแช่ไว้เป็นเนี่ยแช่ไว้เป็นกระแป้งเลยเนี่ย แช่เป็นกระแป้งเลย เสียดายมาก บ่ท่านได้เห็นเดี๋ยวเสียเบิ่งคักๆเนี่ยทุกคนแม่ตู้แช่ไว้นะมึงดู เต็มอยู่เนี่ย มัน บ้านพี่สิทธิ์ก็มีแล้วแซ่บแบบมัมสวัสดีค่ะแม่ตู้สวัสดีค่ะให้ดอกไม้มา2 ดวงขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก บ้านพี่สิทธิ์ก็มีหนังขายยาแล้วตอนนี้กำลังไหล playlist ขอบคุณค่ะ ของพี่บัวของพี่สิทธิ์ยันสว่างจนกว่าจะเปิดร้านอ่ะเนี่ยพี่สิทธิ์แกจะเป็นอย่างเงี้ยแกจะใจดีแกจะไปไหลไหลไหลให้เขา <laughs> เป็นคนจิตใจดีนะคะแล้วก็สอบผ้าไปเที่ยวไปเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้บ้านพี่สิทธิ์เนี่ยไปดูนะท่องเที่ยวไทยตลอดทัวร์ไปตามฝันเนี่ย ไปอุดหนุนกันได้เจ๊กุ้งดันดันบอกว่ามัมสวัสดีค่ะบิ๊กโบบอกว่าพี่เอกสวัสดีค่ะนันสวัสดีค่ะจากป้าเดือนนะคะทักทายกันเนาะ บิ๊กโบสวัสดีค่ะ <laughs> น้องจอยน้องจอยสวัสดีค่ะมื้อนี้มาท่านเนาะบ่ได้ขึ้นไล่บ่ล่ะน้องจอยรอแม่นิ่มอยู่นะแม่นิ่มไม่ขึ้นไลฟ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไปจอดได้บ้านยายเชออันนึงแล้วก็บ้านป้าเพนอันนึง <laughs> สนับสนุนกันเนาะพี่น้องก็บอกกันตรงๆแล้วว่าบ่แม่นว่าผ่านแล้วแล้วสิมา ไม่ง้อเพื่อนอันนี้ไม่โอเคเนาะเอาบอกกันตรงๆนะคะเพราะว่าถึงจะผ่านไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการแรงสนับสนุนถ้าเราไม่สนับสนุนกันนะคะเราไม่ใช่บุคคลที่มีชื่อเสียงจริงๆนะต้องสนับสนุนกันคือเก่าแหละมันจะ ไปน้ำกันได้คอนเน็กอีกแล้วที่อยู่ <laughs> เซงหานแล้วเวลาแม่ตู้เปิดไลฟ์เนี่ยแม่ตู้บ่ได้เปิดโฆษณานะคะเพราะฉะนั้นให้ทุกคนตรงเข้ามาได้เลยไม่ต้องไปต้อนโคนะคะเดี๋ยวแม่ตู้ไปเปิดทีหลัง นะคะ ตามนั้นเนาะแมนแมนครับแมนคุณเอกเนาะอันใดผิดนิดผิดน้อยหนักนิดเบาหน่อยก็อันใดก็ ลืมๆก็ได้ก็ลืมๆไปโลดแมนเพราะว่าคนเฮานี่เนาะเห็นกันอยู่ลัดๆน่ะบ่มีผู้ใดอยู่พอ200ปีดอกอันใดสิเฮ็ดสิมันม่วนแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำไปเถอะนะคะสวัสดีกับป้าเดือนจากน้องจอยนะคะคุณทองใบคุณพี่ทองใบสวัสดีค่ะคุณพี่ทองใบเดี๋ยวก็เข้าไปหาเรื่อยๆนะบางทีก็จะไม่ได้คอมเมนต์แต่ก็ไม่เป็นไรรู้กัน <laughs> สวัสดีค่ะทุกบ้านจากคุณโอเลี่ยมทองนะคะคุณสวยอารมณ์ดีน้องจอยดีค่ะจากเจ๊กุ้งนะคะน้องบิ๊กโบบอกว่าทองใบดีจ้า ทักทายจากป้าเดือนนะคะพี่ทองใบ สวัสดีค่ะพี่ไม่งั้นทำไม่ไหวนั่นเห็นไหมเห็นไหม เวลาสิเว้าเรื่องโปรโมทขึ้นมานี่พี่ยูแล้วสิลบได้เป็นอย่างก็เป็นแบบนี้เหรอ เนาะ ยิ่งบากเลยเหรอ <laughs> ลิงบักโกก <laughs> คุณทองใบสวัสดีค่ะจากคุณนันแมน แม่ตู่บ่มีดานเลยแมนน้องจอยแม่ตู่บ่ได้ เปิดค่ะไม่ต้องเข้ามาได้เลยแม่ตู้ ไปเปิดทีหลังก็ได้เวลาแค่10นาที12นาทีนะไม่ต้องไป ดักพี่โคให้ประสาทเข้ามาได้เลยค่ะเต็มที่แม่ตู้เต็มที่เดี๋ยวแม่ตู้ไปเปิดที่หลังก็ได้แต่ว่าเป็นอย่าง หมุนหมุนใช่พี่สิทธิ์พี่ก็ว่ามันหมุนหมุนนะเนี่ยพี่ดูหลายรอบแล้วเนี่ยเวลาพูดเรื่องโฆษณาทุกทีเลยนะพี่สิทธิ์สังเกตดูนะพี่สังเกตดูแล้วว่ามันหมุนอ่ะ โอเคนะพี่สิทธิ์นั่น หมุนแล้วค่ะขอบคุณ3ข้อกับ10 11คนนะคะเดี๋ยวแม่ตู้ลงไปหานะคะทุกคนเดี๋ยวแม่ตู้กลับไปหาเหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายซอยกันเด้อพี่น้องปลาโลมาปลาโลมาหมุนแล้วเดี๋ยวแม่ตู้ไปหานะคะไปหาทุกคน